โอ้ย โปรเจกต์นี้ยากกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้ยเครียดไปหมดแล้ว โอ้ยสงสัยคงจะเครียดเกินไปแล้วเนี่ยเราควรจะต้องผ่อนคลายสักหน่อย อ้าว ใครส่งอะไรมาเนี่ย วิธีผ่อนคลายด้วยโฟกัส 5 4 3 2 1 grounding technique อ่ะ เดี๋ยวจะลองดู 15 นาทีเองก็คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งโอ้ยคิดถูกคิดผิดเนี่ยที่จะมาทำกิจกรรมผ่อนคลายงานก็ยิ่งเร่งๆอยู่เอ้ยไหนเขาว่าไง อย่างแรกคือมองไปรอบๆและมองหา 5 สิ่งที่อยู่รอบตัว ลองดูหน่อยสิ เราก็ไม่เคยสังเกตพวกนี้นะพอได้มองแล้วก็ดีเหมือนกัน 2 เขาบอกว่าให้สัมผัสสิ่งรอบตัว 4 อย่าง ช่วยได้เหมือนกันนะเนี่ยกิจกรรมที่ 3 เขาบอกว่าตั้งใจฟังเสียงรอบๆ 3 อย่าง ต่อไปกิจกรรมที่ 4 สูดกลิ่น 2 อย่าง อย่างแรกก็คืออากาศ โอเค นั่งแต่ในห้องทำงานไม่เคยได้สูดกลิ่นเลยนะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าจริงๆมันก็มีกลิ่นเหมือนกัน ต้นโมกนี่ดอกโมกนี่เอง โอเค ผ่านไป 4 กิจกรรมก็ผ่อนคลายขึ้นเยอะแล้วอ่ะเลยกิจกรรมสุดท้าย ริมรสของ 1 อย่าง ผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย สมองปลอดโปร่งแล้วพร้อมทำงานต่อว่าแต่กิจกรรมนี้ดีมากๆเลยนะส่งต่อให้เพื่อนดีกว่า โอเค
ถ้าใครต้องการใช้เครื่องมือนี้สามารถเข้าไปได้ที่ www.mindsetmaker.co เลือกเมนูทั้งหมด คลิกที่บริการเติมใจ เลือกชุดกิจกรรมดูแลสุขภาพใจ และเลือกเครื่องมือที่ต้องการ หรือสแกน QR Code ในคลิปนี้สามารถดาวน์โหลดกิจกรรมไปใช้ได้ฟรีเลยครับ